พอเป็นฝ้าชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ หาครีมทาเพื่อที่จะลดฝ้าและกระมันไม่ลดลงเลยอะ
หมอดูแลให้กับคุณมาโดยใช้ตัวเทคนิค SMAP เจ็บน้อย พักฟื้นน้อย และมีผลข้างเคียงที่น้อยนะคะ
ชื่อไมค์นะคะ 34 ปี คือชอบเล่นกีฬา extreme ต่างๆ อย่างเช่นพวก wakeboard จริงๆเราก็ทาพวกครีมกันแดดนะคะ แต่เหมือนกับว่าแดดที่เราไปเจอจัดมากทำให้เกิดฝ้าแล้วก็กระมันเริ่มเป็นปื้นดำๆเพิ่มขึ้นมาตรงโหนกแก้ม พอเป็นฝ้าชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ ก็จะแต่งหน้านานขึ้น เพราะว่าเราใช้คอนซีลเลอร์เหมือนกับช่วยปกปิด เคยที่จะแบบหาซื้อครีมทาเพื่อที่จะลดฝ้าและกระ แต่คือมันไม่ลดลงเลยอะเหมือนโดนหลอก
หมอดูแลให้กับคุณมาโดยใช้ตัวเทคนิค SMAP นะคะต่างจากที่อื่นๆในเรื่องของการที่เราใช้ความร้อนน้อยนะคะ ที่สำคัญก็คือเจ็บน้อย พักฟื้นน้อย และมีผลข้างเคียงที่น้อยนะคะ less pain less downtime less complication นั่นคือหัวใจสำคัญของการดูแลฝ้าของ ChulaDoctor ค่ะ
ตั้งแต่หลังจากทำโปรแกรม SMAP ไปรู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ สังเกตได้อย่างชัดเจนก็คือฝ้ามันจางลง แล้วก็กระก็จางลงไปด้วยค่ะ หน้ารู้สึกชุ่มชื้น มันช่วยให้เราแบบมีผิวหน้าที่แข็งแรงขึ้น คือรู้สึกว่าชีวิตอยู่ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ กล้าที่จะเปิดเผยผิวจริง ประทับใจมากๆเลยค่ะ
ยิ้มรับผิวใหม่กับ ChulaDoctor ด้วย SMAPS เซลล์ซ่อมเซลล์แบบ Ultra Premium Quality ChulaDoctor Wellness